สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปตามต่อขอโชคลาภกับปู่พญาเต่า ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุยเดี่ยวเช่นเคยนะครับ ป้าต๋อยบ่ว่างเนาะครับท่านผู้ชม ผมเลยมาผู้เดียว เพราะว่าเลขเข้านะครับ งวดที่แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นเลขเซียมซีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ที่ผมเขย่าเซียมซีนะครับ ได้ 095 หรือ 065 นะครับ เพราะว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ย มัน แต่ว่าทรงสิบ่ย้านนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้ได้ยินแต่เสียงนะครับ เคียงสูบน้ำ เพราะว่าน้ำอยู่ห้วยนะครับ ห้วยหินลาดที่อยู่ทางศาลปู่พญาเต่า น้ำเยอะแล้วนะครับ วันนี้ ฝนไม่ตก ฝนไม่ค่อยตกนะครับ นาแถวนี้ก็แล้ง แต่น้ำน่าจะมาจากด้านบน ที่อยู่อำเภอหรือว่าอยู่ตำบลที่ทางน้ำไหลผ่านจะมาทางนี้นะครับท่านผู้ชม แสดงว่าฝนตกทางพุ้นแฮง น้ำก็เลยมาตามลำห้วย เขาเรียกว่าห้วยหินลาดนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เลยมีเครื่องคูโบต้านะครับ มาตั้งสูบน้ำหลายเครื่องเลยนะครับ เสียงสนั่นเลยนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยย้านปานใดนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ผมมาผู้เดียว ลุยเดี่ยวนะครับ เข้าไปด้านในด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะกราบไหว้ปู่ท่านนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเลขเซียมซีเข้านะครับ สองตัว 65 หรือ 95 นะครับ โอเคครับ ไป ไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มารถพ่วงซาเล้งทะเบียน 213 เช่นเคยนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะได้มาสักการะกราบไหว้ตามต่อขอโชคลาภให้กับปู่พญาเต่า ให้กับ FC นะครับ ขอโชคลาภกับปู่พญาเต่า โอ้ย ผมก็สั่นนะครับ เฮ้ย นั่นก็สั่นแล้ว กิ่งไม้ร่วง โอ้ย มาด้วยขวัญเอ้ย ไม่มีอะไรครับ นี่ครับ โอ้โห มาเที่ยวนี้เทียนใหญ่นะครับ มีเทียนใหญ่ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ทางช่องน้องน้ำนะครับ ที่ได้ร่วม มันนะครับ ถวายเทียนให้กับปู่พญาเต่านะครับ เพื่อสร้างความแสงสว่าง และขอให้ชีวิตการงานและครอบครัวของท่านจงพบแต่ความสว่างไสว เจิดจรัส เจริญรุ่งเรืองตลอดไป คือจั่งท่านถวายเทียนให้กับปู่พญาเต่าเด้อ สาธุ นี่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย กิ่งไม้ร่วง ไม่มีอะไรครับ โอ้ โอ้ นี่กระรอกกระแตนะครับ มีกระรอกกระแตวิ่งประมาณนั้นนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม ไปเตรียมธูปเทียนดอกไม้สักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่าดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ครับ ก็สวัสดีอีกรอบนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆ ท่านเลยนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เตรียมสัมภาระเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะจุดธูปเทียนกราบไหว้ปู่พญาเต่านะครับ ผมเอาไฟสำรองมาด้วยนะครับ งวดที่แล้วเข้าเลขเซียมซีนะครับท่านผู้ชม เลขเซียมซีเข้านะครับ เพราะว่าผมเขย่าเซียมซีได้ 095 นะครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ออก 865 นะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตจุดเทียน สาธุ วันนี้ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำ ค่อยอุ่นใจนะครับวันนี้ สอง กระรอกกระแตก็มีนะครับ ทีนี้เพราะว่าเพิ่นสิมากินของไหว้นะครับ สาธุ เดี๋ยวถวายน้ำให้ปู่ท่านก่อนครับ ปู่เด้อ เด้อปู่เด้อ เบิ่งเลขธูปให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ นี่แหละ นี่แหละปู่เอ้ย ตัวใดสิออก ตัวใดสิตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้ปู่พิจารณาเบิ่งนะปู่เอ้ย เลขธูป วันนี้ผมจะขอนะครับ เลขธูปกับเลขเซียมซีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่แล้วเลขเซียมซีก็เข้านะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม บอกกล่าวปู่ไปด้วยกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่พญาเต่าผู้มีตบะอันแรงกล้า ปู่พญาเต่าผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ปู่พญาเต่าผู้มีบุญบารมี มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยเอฟซีทางบ้านที่กำลังรอชมติดตามอยู่ในขณะนี้ มื้อนี้ก็ลูกหลานก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่า เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ เพื่อมาขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ ขอได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 ให้แตกสามโตเน้นๆ สามโตเน้นๆ เด้อปู่เด้อ ให้เข้าสามโต แตกสามโตเปรี้ยงปัง คือจั่งปู่เคยสร้างเคยเฮ็ดให้ดังโด่งดังมาแล้ว ถืกสามโตตรงๆ งวดนี้ก็ขอให้ได้สามโตเด้อปู่เด้อ ให้ได้เบิดหนี้เบิดสิน จั่งใดก็เน้นๆ เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานก็สิขอเสี่ยงทายเลขธูปและเขย่าเซียมซี ก็ขอให้ปู่นี่พิจารณาให้ได้ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 แตกเปรี้ยงปังสามโตตรงๆ โลดเด้อปู่เด้อ สาธุ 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 ออกมาแล้วครับ ได้แล้วครับ เลขธูป จุดเลยนะครับ คันลุยเดี่ยวเลขเข้า ผมก็สิลุยเดี่ยวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอยากให้เอฟซีทุกท่านนะครับ ได้โชคได้ลาภ งวดบ่หั้นก็ถือว่าเข้าสองโตนะครับ บ่ฮู้ว่าเอฟซีท่านใดได้โชคได้ลาภแน่ เพราะว่าผมก็บ่ได้ไลฟ์สดนะครับ สาธุ บ่ได้ไลฟ์สดถามข่าวเอฟซีว่าผู้ใดดวงดีแน่ ได้โชคได้ลาภนำปู่แน่ ปู่เด้อ เข้าสามโตเด้อปู่เอ้ย สาธุ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าสองตัวนะครับ สาธุ ปู่เด้อ เป็นไดกะเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ เบิ่งเซียมซี ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ เอาเน้นๆ สามโตตรงๆ เลยเด้อปู่เอ้ย สาธุ ได้มาแล้วครับ หมายเลข 2 ครับ หมายเลข 2 นะครับ หมายแรก หมายที่ 2 ออกมาแล้วครับ หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 นะครับ สาธุ หมายที่ 3 หมายเลข 2 ครับ 242 นะครับ ตามนั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม สาธุ เก็บของเขาไว้ในตะกร้าก่อน เดี๋ยวก็มารู้เดาะรอลุ้นเลขธูปนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย อุ้ย โอ้ย ตกใจเบิด ผมนึกว่าเป็นงู เนี่ยไม้หล่นลงมาครับท่านผู้ชม คล้ายๆ ไม่รู้อะไร เดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้ก็ต้อง เฮ้ย อุ้ย โอ้ย แมงกะบี้ไต่ขาผม ตกใจเบิด เฮ้ย อะไร ต้นไม้เป็นหยังไงครับท่านผู้ชม ต้นไม้เขย่าอย่างแรงเลย เฮ้ย เฮ้ย ต้นไม้ก็ ท่านผู้ชม ต้นไม้เขย่าอย่างแรงเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปก่อนนะครับ รอลุ้นเลขธูปก่อน เดี๋ยวเลขธูปไหม้หมดก่อนนะครับท่านผู้ชม เลขธูปเพิ่งไหม้ได้ตัวเดียว โอ้ย เลขธูปคือไหม้ช้าแท้นี่ เฮ้ย เอาละ เฮ้ย ไม่รู้อะไรครับ เห็นหน้าแวบๆ ผมยาวๆ ท่านผู้ชม อยู่ข้างต้นไม้เมื่อกี้ ไปเบิ่งเลขธูป เบิ่งเลขธูป แล้วก็ลากลับเลยนะครับท่านผู้ชม ดูเลขธูปก่อนนะครับ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย โอ้ย ง่าไม้เกือบหล่นใส่หัวนะครับ กิ่งไม้เกือบหล่นใส่หัวเมื่อกี้ เลขธูปกับหัวตั้ง มึง ทำไมเลขจักตัว ไม่ได้สองตัวเองนะครับ ตาก็บ่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเบิ่งเลขธูปก่อน ไหม้จักตัวละ ไหม้ได้สองตัวเองนะครับ เดี๋ยวรอเลขธูปก่อนนะครับ ผมเอาไฟสำรองมา ถ้าไฟหมดก็จะได้มีไฟสำรองตรงนี้นะครับ แต่เปิดพร้อมกันไม่ได้นะครับ โอ้ย เปิดพร้อมกันบ่ได้ เดี๋ยวไฟเบิดพร้อมกันนะครับ เอางี้ดีกว่านะครับ ไปดูเลขธูป ไปดูเลขธูปเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปดูเลขธูป เมื่อกี้ต้นไม้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้เขย่าอย่างแฮงเลยครับเมื่อวาน ก็ไม่มีกระรอกกระแตนะครับ กระรอกกระแตก็ไม่มี ปู่พญาเต่า หรือว่าปู่พญาเต่าแสดงปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ บ่มีหยัง บ่มีหยัง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ ดูเลขธูป ดูเลขธูป เฮ้ย เอ้า ปู่ขยับ ผมกำลังจะดูเลขธูปท่านผู้ชม แล้วปู่หันหน้ามาทางนี้ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด ผมเห็นชุดเหลี่ยมๆ อยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชม ตกใจหมดเลย นี่ เป็นชุดอยู่ต้นตะเคียนนะครับท่านผู้ชม ตกใจหมด นี่ครับ เลขธูปยังไหม้ไม่หมดเลยครับ ได้ 341 เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เลขธูปเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอ้า เอ้า เฮ้ย ปิงปองหล่น ปิงปอง ลูกปิงปองกระเด็น สองลูก เห็นสองลูกครับท่านผู้ชม มีเลข 4 เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ อีกลูกหนึ่ง เลข 4 กับ เดี๋ยวนะครับ เลข 3 เลข 3 กระเด็นออกมาก่อน แล้วก็มีเลข 4 เอ้า ปิงปองตรงกับเลขธูป ท่านผู้ชม อึดตึ้งเลยครับท่านผู้ชม 34 ปิงปองกระเด็นออกมาครับ สองลูกนะครับ เห็นสองลูก กระเด็นออกมาตรงกับเลขธูปเลยนะครับท่านผู้ชม อุ้ย อึดตึ้งครับ อึดตึ้งเลยครับท่านผู้ชม ตรงกับเลขธูปเลยครับ แต่เลขธูปรอลุ้นตัวที่ 3 ครับว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปก่อนครับท่านผู้ชม เลขธูปไปหมดไป เลขธูปก็ยังไหม้ไม่หมด แต่แปลกมากครับท่านผู้ชม ปิงปองกระเด็นออกมา 34 ตรงกับเลขธูปเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้าย เอ้า เฮ้ย ปู่ขยับหันหน้ามาทางนี้แล้วครับ หันหน้ามาทางเลขธูปเลย ปู่ขยับหันหน้ามาทางเลขธูปท่านผู้ชม 348 นะครับ เลขธูป 348 สาธุ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย แตกสามตัวตรงเลยเด้องวดนี้ ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 นี่เด้อปู่เด้อ สาธุ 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 348 นะครับ นี่ครับ มาตรงกับเลขปิงปองเลยนะครับ ปิงปองกระเด็นออกมาเลยครับ 34 สาธุปังๆเด้อปู่เอ้ย 348 นะครับ เลขธูป สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปู่พญาเต่าให้โชคนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 นี้นะครับ ขอให้โชคดี เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ โอ้ย กูตกใจหมด พวงมาลัยร่วงเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปนะครับ จะกราบลาปู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ไป อยู่นานไม่ได้แล้วนะครับ งาใหม่โลดนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย ไปนะครับท่านผู้ชม ไป โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ เลขธูป เลขปิงปอง เลขเซียมซีนะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 นี้ก็จะได้กราบลาปู่พญาเต่าแล้วนะครับ ลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาธุเด้อปู่ ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงเด้อปู่เด้อ สำหรับ FC ทางบ้านก็ขอให้โชคดีปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกับทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel แล้วก็ป้าต๋อย Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ